มารีเป็นแม่ของพระเยซู มารีเป็นหญิงพรหมจรรย์ และมารีก็ได้ตั้งท้องด้วยฤทธิ์และอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อนางได้มั่นหมายกับโยเซฟแล้ว ระหว่างรอพิธีแต่งงาน ทูตสวรรค์ก็มาหามารี ทูตสวรรค์บอกมารีว่านางจะตั้งท้องด้วยฤทธิ์และอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ มารีได้ให้กำเนิดพระเยซูที่เมืองเบธเลเฮม เนื่องด้วยการสำรวจสำมะโนครัวของโรมทำให้โยเซฟสามีของนางต้องเดินทางกลับมายังบ้านเกิด มารีและโยเซฟหาที่พักไม่ได้เลย จึงได้ออกไปหาที่พักนอกเมือง ซึ่งก็คือกระท่อมคนเลี้ยงสัตว์ เมื่อพระเยซูกำเนิด มารีจึงได้นำพระเยซูไปนอนที่ในรางหญ้าตามที่พระคัมภีร์ได้บอกไว้